ZTV.
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพวกเราสองคนนะครับแอมครับผม
เอิร์ธครับ
วันนี้จะมารีวิวคันนี้เลย
BMW Z4 M40i นะครับ
ใครที่อยากได้รถสปอร์ตสักคันหนึ่งคันนี้ถือว่าตอบโจทย์แน่ๆเดี๋ยวให้น้องเอิร์ธบอกสเปคเครื่องยนต์หน่อยว่าเครื่องนี้คือเครื่องรุ่นไหนยังไงบ้างครับ
ครับ เป็นเครื่อง 3 ลิตร 6 สูบ
ครับผม
387 แรงม้า
โอ
แล้วก็
้
500 นิวตันเมตรนะครับ0ถึง100 ภายใน 4.5 วินาทีครับ
เดี๋ยวเรามาไล่กันดูหน่อยแล้วกันนะว่าความสวยงามของเขาเป็นยังไงบ้างด้านหน้านี่แสดงถึงความโหดเลยดูแล้วมีมิติสุดๆเลยมีอะไรพิเศษเพิ่มเติมไหมฮะ
ครับ ในปีนี้นะครับเขาได้อัปเดต Z4 เจ้าตัวท็อป M40i นี้เขาได้เปลี่ยนกระจังหน้าเป็น Black Package หมดเลยด้านหน้านี่รวมกับสีดำนี่
ครับผม
โอ้โหกลืนกันแล้วก็ทำให้รถดูดุมากเลยครับ
แล้วก็กันชนหน้านี่ถ้าสังเกตดูก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์แบบ360องศาไหมฮะ
ครับ รอบคันเลย
สไตล์ด้านข้างด้านหน้ารับกันมากมุมนี้ครับจะเห็นเบรกยางล้อแบบเต็มๆนะครับมาดูสเปคกันด้วยครับว่าเขาให้แบบไหนกันมาบ้างครับเริ่มจากล้อแม็กกับเบรกก่อนแล้วกันเอิร์ธ
ครับ ครับ ล้อขอบ 19เป็นลายพิเศษสำหรับ
ครับผม
M40i เลยครับ
อ๋อ
แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับจะอัปเกรดมาจากตัวธรรมดาเนาะเป็นเบรกใหญ่ขึ้นครับ
ครับ
เบรก M Sport โดยเฉพาะ แล้วเราจะเห็นได้จากโลโก้ M แล้วก็เจ้าเบรกคาลิเปอร์สีฟ้า
โลโก้แบบชัดเจนมากในส่วนของสเปคยางครับเขาก็ให้ยางแบบพิเศษมาเลยนะครับ Pilot Super Sport หน้าหลังเนี่ยไม่เท่ากันเป็น
ครับ
Max 19 ยางหน้าเนี่ยให้มา 255 ความกว้างนะครับ 35 R19 ส่วนด้านหลังให้กว้างมาหน่อยครับเป็น
ครับ
275 35 R19 ครับผมคุณผู้ชมครับในส่วนของด้านท้ายโอ้โหหล่อไม่แพ้ด้านหน้าเลยเนาะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับตรงนี้น้องเอิร์ธเขามีอะไรพิเศษขึ้นมาตรงนี้นะฮะ
เป็น Ducktail Spoiler ครับ ถือว่าเข้ากับทรงรถได้ดีเนาะ
แต่นี้คือมันมาแบบนี้ให้เลย
ถือว่าเป็นดีไซน์หนึ่งเลยก็ได้ครับ เป็นดีไซน์ของรถไปเลย
อ๋อ นะครับรวมถึงในเรื่องของไฟท้ายที่มีความโฉบเฉี่ยวมากสีแดงตัดกับดำนี่ดูโหดเลยนะครับแล้วก็โลโก้
ครับ
Z4 นะครับรวมถึงด้านนี้จะเป็นโลโก้ M40i แล้วก็เป็นท่อคู่ด้วย
อันนี้สำคัญมากครับ ครับ
อีกอันหนึ่งที่พิเศษมากสำหรับรุ่นนี้ก็คือหลังคาแบบเปิดประทุนด้วย
ครับ เราสามารถกดได้จากรีโมทเลยนะ
อ๋อเหรอ นี่แหละฮะ อีกหนึ่งความพิเศษสำหรับรถสปอร์ตคันนี้นะครับเปิดประทุนได้แล้วก็เปิดได้ไวรวดเร็วทันใจเลยนะ
ครับ
ในส่วนของภายในเป็นโทนออกสีแดงดำแล้วก็เบาะที่ให้มาเนี่ยเป็นเบาะแบบสไตล์แบบรถแข่งแต่ว่ายังคงความสะดวกสบายความนุ่มแล้วก็สามารถที่จะปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนด้านหน้าจอตรงนี้ทำอะไรได้บ้างครับน้องเอิร์ธ
ครับ ครับ ก็เป็น BMW iDrive ปกติของ BMW เลย
ครับ
เป็นจอไซส์ใหญ่นะครับ มีพวก Basic Function ต่างๆ มีพวก Apple CarPlay อะไรเงี้ยครับ แล้วก็สามารถบอก Weather ได้ด้วยนะครับ แบบว่าอากาศเป็นยังไงด้านนอกมาที่
นะครับ
Instrument Cluster ครับ เป็นตัวอัปเกรดขึ้นมาครับ เป็นไซส์ใหญ่ เห็นได้ชัดมากเลยนะพี่แอม
ตรงนี้เนี่ยด้านบนเขียนว่า Z4 M40i วัดรอบที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นแบบอนาล็อกนี่แหละนะครับพวงมาลัยแบบ 3 ก้าน multifunction มีตัวปรับเปลี่ยนเกียร์ตรงพวงมาลัยได้ด้วยเขาเรียกว่า
ครับ
Paddle Shift
อันนี้ห้ามลืมเลยนะครับ Adaptive Cruise Control นี่แล้วก็มันจะจับรถคันข้างหน้าเนาะเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาใกล้หรือจะไกลจากคันข้างหน้า
อ๋อ ครับ สามารถตั้งได้
ใช่ครับ เราก็แค่ควบคุมพวงมาลัยอย่างเดียว แล้วมันก็จะขับตามให้บนมอเตอร์เวย์อะไรเงี้ยครับ
รูปทรงทุกอย่างสวยลงตัวมากครับ สรุปนะครับ Z4 คันนี้นะครับ หรือว่า M40i ตัวล่าสุดสวยแรง
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าใช้คนเดียวในทุกๆวันขับไปทำงาน ก็สามารถที่จะทำได้ คันนี้ตอบโจทย์ทั้งหมดเลยครับเอิร์ธ
ครับ ครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ สามารถไปชมได้ที่โชว์รูม BMW ทั่วประเทศเลยนะครับ
และถ้าหากว่าได้ลองขับแล้วคุณชอบซื้อได้เลยครับไม่ผิดหวังแน่ๆ
ครับ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ครับ